โอ้โห แมงมุมอะไรจะจะน่ากลัวแท้ แมงมุมพิษแน่เลย พ่อใหญ่ว่าจะไปได้มันกัดตายได้ว่าสั่นเออ ปาดน่ากลัวแท้วะ มันชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวจะไปดูหนังสือก่อน เออทำไมน่ากลัวจังเลยล่ะ ขาเขาจะใหญ่มากเลยนะเลยสิ น่าจะมีพิษเนาะที่ที่แบบว่าเหมือนตะขาบเหมือนอะไรที่ขา ที่ขามันไอ้ไอ้แหลมแหลมน่ะ เฮ้ย เป็นตะยานพะโล ถ่ายใกล้ๆสิถ่ายใกล้ๆ กลัวเขามีลูกน่ะแล้วจะแต่ไม่ไม่อยากทำร้ายเขาหรอกจะเอาเขาไปปล่อยในป่าแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะจับเขายังไงสิจะเอาอะไรมาจับเขาน่ะ มันน่ากลัว